ทำผิดเสียเอง สิบตำรวจเอก ขับเก๋งแต่งซิ่งฝ่าเคอร์ฟิว พร้อมหน้ากากอนามัย 7,500 ชิ้น ผู้กำกับสภ.โพนทอง ได้สนธิกำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทหาร ร่วมตั้งจุดตรวจบูรณาการคัดกรองการแพร่ระบาดไวรัสโควิด-19 ริมถนนสายโพนทอง กุชินาราย หมู่ 3 ตำบลแวง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด โดยพบรถเก๋งฮอนด้าซีวิกสีเทา หมายเลขทะเบียน 9264 กรุงเทพมหานคร ขับขี่ผ่านจุดตรวจ จึงได้เรียกตรวจ ทราบชื่อคนขับคือ สิบตำรวจเอก พิทักษ์ อายุ 33 ปี พร้อมกับผู้โดยสาร นางปัทมาพร จึงได้ตรวจค้นภายในรถ พบหน้ากากอนามัยยี่ห้อ TPRO Mask 4 จำนวน 3 ลัง คิดเป็น 7,500 ชิ้น จึงได้ทำการตรวจยึดรถเก๋งพร้อมด้วยหน้ากากอนามัยไว้เพื่อทำการตรวจสอบ ก่อนควบคุมตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสภ.โพนทอง จากการสอบสวนผู้ต้องหาทราบว่าผู้ต้องหาได้ขนหน้ากากอนามัยจำนวน 7,500 ชิ้น มาจากจังหวัดมุกดาหาร โดยมุ่งหน้าอำเภอโพนทอง โดยใช้รถเก๋งในการขนย้าย มาถึงจุดตรวจ จึงถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกตรวจ พบแผ่นป้ายวงกลมไม่ตรงกับทะเบียน และเสียงท่อแต่งซิ่ง ก่อนขอตรวจค้นภายในรถ พบหน้ากากอนามัยยี่ห้อ TPRO Mask 4 จำนวน 3 ลัง โดยผู้ต้องหาให้การว่า ได้รับหน้ากากอนามัยมาจากผู้ค้าคนหนึ่ง ในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร โดยอ้างว่าจะนำหน้ากากอนามัยจำนวนดังกล่าว ไปให้ญาติใช้ในงานศพ แต่ตำรวจไม่ฝังใจเชื่อ และได้แจ้งข้อกล่าวหา 3 ข้อ 1. ออกนอกเคหสถานระหว่างเวลา 22 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกาของวันรุ่งขึ้น โดยไม่ได้รับการยกเว้นหรือมีเหตุจำเป็นอื่น ๆ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ 2. การนำของที่ยังไม่ได้เสียค่าภาษีอากร หรือของที่ควบคุมการนำเข้า หรือของที่ยังไม่ได้ผ่านพิธีการศุลกากร โดยถูกต้อง เข้ามาหรือส่งออกไปนอกประเทศไทย 3. ติดป้ายทะเบียนไม่ตรงกับที่ได้รับอนุญาตจดทะเบียนรถ ส่วนกรณีหน้ากากอนามัย 7,500 ชิ้น จากการตรวจสอบหน้ากากอนามัยเบื้องต้นพบว่า หน้ากากอนามัยที่ผลิตในประเทศเวียดนาม อยู่ระหว่างการตรวจสอบจากกรมการค้าภายใน ว่าผู้ต้องหาได้รับอนุญาตให้เป็นตัวแทนจำหน่าย ได้รับอนุญาตในการนำเข้าหน้ากากอนามัยจากต่างประเทศหรือไม่ เพื่อจะได้ส่งผลการตรวจสอบให้กับพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป